สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องโต้ะปาแกฟาร์มนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ทำการกดติดตามช่องของเรานะครับ ตอนนี้ช่องของเราก็มีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ ไก่ในหน้าร้อนเลยนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่อันตรายมากนะครับ ไก่ถ้าขาดน้ำขาดอาหารนี่ขาดไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าขาดน้ำมานี่ไก่เราอาจจะแย่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหน้าร้อนปีที่แล้วของผมนี่ก็สูญเสียไก่ไปเยอะนะครับ ปีนี้ก็เลยจะไม่ให้พลาดแบบปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าร้อนปีที่แล้วเป็นช่วงสอบของมหาวิทยาลัยผมนะครับ ผมก็ไม่มีเวลามาดูนะครับ หน้าร้อนปีนี้ก็เป็นช่วงสอบมหาลัยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องเข้ามาเช็คตลอดนะครับ เพราะว่าเรื่องน้ำนี่สำคัญสำหรับไก่หน้าร้อนเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อนที่แบบว่าร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนแบบนี้ผมก็นี่แหละครับ หาอะไรที่เย็นๆมาให้ไก่เขานะครับ ก็จะมีนี่ครับ หยวกกล้วยนะครับ เราก็จะให้กินหยวกกล้วยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะชอบกินมากนะครับ หยวกกล้วยนี่ครับ แล้วก็ผมก็จะทำการเอาสายยางฉีดน้ำบนหลังคานะครับ ฉีดน้ำบนหลังคาเพื่อที่จะให้มันคลายร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดตามข้างๆนี้นะครับ แล้วก็ไม่ให้มันอบอ้าวจนเกินไปนะครับ นี่ครับ ผมก็จะฉีดน้ำบนหลังคา มันก็จะไหลลงมาครับ เขาก็จะมาเล่นๆอยู่ แต่ตรงนี้จะเป็นที่ที่เราแบบกวาดแบบว่าให้ขี้ไก่เขาไม่มีนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะให้เขาเล่นน้ำอะไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ผมกลับมาจากมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ได้เข้าเล้ามา2วัน ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือไก่งวงของผมนะครับ ไก่งวงเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ ตัวเมีย ก็นี่นะครับ เป็นไข่ไก่งวงของเรานะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะไข่ได้ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นไข่ใบเมื่อวาน กับของวันนี้หรือว่า เมื่อวานซืนกับของเมื่อวานนะครับ ก็ เฝ้ารอมานานนะครับ ไก่งวง กว่าจะไข่ ไก่งวงของเรานี่ถ้าสมมติว่า ถ้าขังนี่ คนที่แบบผมสอบถามคนที่เคยเลี้ยงมานะเขาบอกว่าถ้าขังนี่มันจะเครียดมากนะไก่งวง เราแบบต้องปล่อยอิสระให้มาก ให้เขาแบบอยู่กินกับธรรมชาติข้างนอกนะครับ โดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าผมอยู่ที่ฟาร์มนะครับผมก็จะเปิดประตูนี้นะครับ แล้วก็ให้เขา ออกไปหากิน นี่นะครับ ออกไปหา ให้เขานั้นออกไปหากินข้างนอก เล้านะครับ เพราะว่ามันมีหญ้าอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ เพิ่งสั่งหญ้าลูซี่มานะครับเผื่อจะปลูก สั่งหญ้าลูซี่มาเพื่อที่จะปลูกข้างนอกเล้านู้นนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาผมโควิดเริ่มซาลงมหาวิทยาลัยเปิดผมก็ ไม่มีเวลาที่จะมาสับหญ้า เหมือนทุกวันนี้นะครับ ผมก็ต้องปลูกหญ้าเพื่อที่ให้เขากิน นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ พาดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ ถ้าร้อนจัดๆนี่ผมต้องปล่อยนะครับ ปล่อยให้ลูกไก่แม่ไก่ออกมา เดินหากินข้างนอกนะครับ ไม่งั้นมันจะร้อนและเครียดเกินไปนะ นี่ก็จะเป็นแม่ไก่ที่ มีลูกไก่10 11ตัว12ตัวนะ แต่ว่าน่าจะแอบๆกันอยู่ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เรื่องน้ำ แล้วก็โรคด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ โรคหวัดหน้าบวมก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจคิดว่าแบบโรคหวัดหน้าบวมจะมาแค่ช่วง หน้าฝนหรือหน้าหนาวนะครับ ไม่จริงเลยนะครับ อันนี้หน้าร้อนๆจัดๆนี้ก็มาได้นะครับ เพราะว่าบางทีอากาศร้อนๆ มันทำให้สะสมของแบคทีเรียนะครับ แล้วก็มันอบด้วยนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดแบบเชื้อโรคที่อยู่ตามตัวไก่นะครับ แล้วก็ ไปสะสมที่ตาได้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับ เรา ของผมนี่จะฉีดยา รอบๆเล้านะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งนะครับ อย่างต่ำเลยนะครับ 2 อาทิตย์ครั้งของผม ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งนะครับ ถ้าว่าง ผมก็จะฉีดยาบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า เล้าของผมมัน ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เวลาแบบเล้าของเรามันไม่ใหญ่มากนะครับ มันก็จะแบบ ให้ทำให้แบบสะสมพวกแบคทีเรียพวกเชื้อโรคได้นะครับ แล้วก็บวกกับไก่ ถ้าสมมติว่าไก่เราเยอะด้วยนะครับ มันก็จะยิ่งแออัด แล้วก็ทำให้ไก่เครียดด้วยนะครับ เดี๋ยวของผมนี่ก็ เวลารอชุดพวกนี้โตนะครับ ก็จะ แบ่งไปให้ ซุ้มของ เพื่อนที่บางบัวทองนะครับ เพราะว่า เขาเป็น ซุ้มที่เล่นไก่กีฬานะครับ เราก็ อันนี้ก็จะเป็นลูกของตัวที่ เพื่อนเราส่งพ่อมันมาให้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ลงหม้อ พ่อของพวกมัน พ่ออายุก็เยอะพอสมควรครับ โอเคครับ ส่วน วันนี้ก็ ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆครับ เห็นเพื่อนๆบางคนก็ โพสต์ลงในกลุ่ม หรือแบบบางทีก็ทักมาสอบถามในเพจของเรานะครับ ก็ ทุกคนนะครับเลี้ยงไก่ก็ต้องเจอปัญหา และปัญหาของทีละคนแต่ละคนมันก็เจอไม่เหมือนกันนะครับ ผมเองก็มือใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมาก ก็เลี้ยงมาได้ เกือบปีนะครับ เกือบปี เพราะเราเลี้ยงมา ประมาณ 8 เดือนครับ 7-8 เดือนแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ เข้ามารับชม คลิปวิดีโอของเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม